ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเดินย้อนกลับอ๋ออ๋อลงตรงนี้อ๋อลงตรงนี้ได้จริงๆลงตรงนี้ก็ได้ ขึ้นตรงนี้ก็ได้ นี่เดี๋ยวเราจะพากลับอันนี้คือจะเป็นแบบจุดที่เรามากิน ข้าวเหนียวมะม่วงนะฮะ หลังจากที่กินเสร็จปุ๊บเราก็จะเดินไปไหว้พระกันต่อนี่เขาบอกว่าระวังรถไฟแต่ว่ารถไฟยังไม่มา จอมทอง ที่ หยุดรถจอมทอง ไปเดี๋ยวเดิน <laughs> เดินตะล็อกตอกแตกไปทางนี้
แต่น้องกลับมาก็ต้องกินปลาตัวนั้นพอดี
น้องอาจจะกินปลาที่มันตายแล้วไง น้อง น้องตัว มีนกด้วยวุ วิถ้ารถไฟมาตรงนี้เราก็อยู่ตรงนี้ได้ใช่ไหม ไฟก็จะวิ่งตรงนั้นแล้วก็อยู่ตรงท่า นี่เรือ เรือตัวนี้สามารถไปวัด วัดอันนี้ได้นะวัดปากน้ำ แต่ว่าแถวนี้จะเป็นเรือเหมาเฮ้ยมีมีนกขายาวตรงนั้นด้วย นกกระย่างขายาว เดี๋ยวดูดูเรือกัน อันนี้คือเรือเช่า เรือเช่าเหมาลำ ไปเลย go go เอาไปอีกเร็วอีกเอ้าไปไป <laughs> ไปแล้ว อันนี้คือ บรรยากาศนะฮะ โอ
เขาก็ผ่านเรา
้ ใช่
อ๋อที่เขาเห็นขี่ผ่านวัดปากน้ำปะ
ใช่อันนี้คือมีเขาไปได้หมดเนี่ยเป็นเหมาลำ เหมาลำวะ <laughs> เหมือนเหมือนเครื่องบินจ้ะ
ใช่เข้าเหรอ
เช่าเช่าเหมาลำ อุ้ย เนี่ยรถไฟเขาจะมาตอนกี่โมง
จะรอเหรอ
ก็ไปดูตรงนู้นก็ได้ปะ แต่มันจะสวยเหมือนตอนที่อยู่บนสะพานไหม
อืม
มันน่าจะน่าจะเริ่มมา เขาน่าจะมาตอนบ่ายสองอะคิดว่า นี่ มีลานอยู่ตรงนี้ ตรงนู้นวัดนางนอนวัดนางนอนแล้วก็เดินมาลานเดี๋ยวเราจะไปวัดราชโอรสแล้วก็ไปวัดหนัง อีกสองวัดก็จะกลับ อุ้ย อันนี้ดอกพวงชมพูปะ ใช่เนี่ยต้นนี่ไงต้นพวงชมพูแต่ว่าดอกยังไม่ออกถ้าดอกออกเยอะๆสวยมากวิเราไป เราไปดูทางนู้นได้ไหม จอมทอง นู่นเห็นน้องเห็นน้องไหมนุ่น <laughs> น้องขับรถมานุ่น เจ๋งกว่ารถไฟอีกนะ <laughs> อ๋อ อ๋อน้องซิ่งมากเลย <laughs> ซิ่งมากซิ่งมาก เด็กแว้นนะเนี่ย เดี๋ยวพาเดี๋ยวเราจะไปเข้าทางนี้นะครับก็คือพาไปเดินดูก่อนนี่คือที่ที่จอดรถที่หยุดรถจอมทองนะ อยู่ตรงแบบ ใกล้ๆกับ ร้านที่เรามานั่งกินข้าวเหนียวมะม่วงนะฮะ วิเย็นสบายดีเลยเนาะ อ๋อนี่ไงให้เขาลอง นี่มันเป็นแบบจุดรอแบบนี้ มีป้ายรอรถ นี่ มีป้ายรอรถตรงนี้นี่ จอมทอง วิสวยอะ วิวดีมากเลยอะ
อ๋อที่ตอนนั้นรถไฟมันผ่านไง
เหมือนแบบ ใช่ที่เรานั่งรถไฟไปมหาชัยไง
แต่มันไม่จอด
จอดสิอันนี้เป็นที่ ที่หยุดรถ นี่เดี๋ยวเราเข้าวัดทางนี้แหละ อันนี้ร้านอะไรอะ ร้านข้าวเหรอ ไป นี่นะ ที่จอดที่หยุดรถนะครับจอมทอง สถานีน้อย ไป คือตอนนี้ ไม่มีรถไฟไงเพราะว่า ตอนนี้ประมาณเที่ยง ประมาณเอ้ยตอนนี้ประมาณบ่ายสอง รถไฟจะมาอีกทีหนึ่งประมาณบ่ายสาม อีกเป็นชั่วโมงแล้วก็เลยไม่รอแล้วจะไปไหว้พระดีกว่า ก็พากันไปเรื่อยไปเปื่อยเนาะ เดิน อุ้ย ชิปชิปชิปอันนี้เดวหรือชิป
เร็ว
เดวน้องเดว โอ้ยน้องเดว น้องเดว ทุกคนเราขึ้นมาด้านบนเหมือนเดิมเพราะว่ารถไฟเหมือนรถไฟมาบ่ายสองห้านาที ให้โปโป้ดูว่ามีรถไฟมาอีกหรือเปล่าโปโป้บอกว่าไม่มีแล้วหนูจะมาอีกที่บ่ายสามสรุปบ่ายสองห้านาทีมาแล้วเนี่ย เนี่ยต้องมารอตรงนี้ ทุกคน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตรงนี้รถไฟมาแล้ว อุ้ย ยืนอยู่ตรงนี้ดีกว่า <laughs> ยืนอยู่ไกลๆดีกว่า มาแล้ว น้องๆอ๋อน้องเขาก็จะไปลงก็ได้ โอ้ ไปแล้ว รถไฟ โอ้ อ๋อพอดีเลย รถไฟ
ดีครับดี
เนี่ย ไป ไป รถไฟไปแล้วว้าววิววิว จอมทอง ไปละ <laughs> พามาดูรถไฟแค่นี้แหละ <laughs> กลับไปเดี๋ยวเดินกลับไปวัดราชโอรสเหมือนเดิม พามาดูรถไฟ ไปไหว้พระต่อ เดี๋ยวเราแบบ คือหูดีมากเลยอะ <laughs> อยู่ในวัดนะแต่ได้ยินเสียงแป้นครั้งหนึ่งแบบเฮ้ย วิ่งวิ่งเลย คิดว่าแบบมันต้องใช้รถไฟแน่เพราะว่าเสียงดังเหมือนเสียงหวุดรถไฟปิ้นทีเดียว ขึ้นมาดีนะทัน นี่เห็นไหม ลงเหมือนเดิม วัดราชโอสาราม วัดราชโอรสาราม วัดราชโอรส ครับ เนี่ยใครมาไหว้พระก็เนี่ยมาตรงนี้ได้เลยนี่ สามารถที่แบบมาไหว้พระแล้วก็มา ดูบรรยากาศ นอกจากว่าตรงนี้แล้วมันจะมีแบบ ที่หยุดรถอีกหลายๆที่นะสามารถเดินไปได้อยู่แต่ว่ามันก็ไกล นี่บรรยากาศนะครับ เย็นมากเลยอะ บรรยากาศดีๆ <laughs> เข้ามาเดินเล่นในวัดต่อ <laughs>